อันนี้ลูกค้านะครับเอามาขายหรือเอามาเช็คก่อนนะครับตัวมาหาผมก็จัดทองที่สกัดใช่ไหมครับ สกัดจากทองเล็กๆน้อยๆเนาะที่ได้มาก็ เช็คได้อยู่ที่ประมาณ3น้ำหนักได้ประมาณ3กรัมกว่านะครับ 3.81 นะ 96.5% เลยนะครับ ทีนี้ได้มาเท่าไหร่ครับพอดีก็ไปซื้อขายนะไปร้านหนึ่งนะครับก็ได้ไปเท่าไหร่นะ 10,500 นะ โอ้ถือว่าแค่3กรัมนี่ก็ต่างกันเป็นพันนะ 10,500 ตันล้านที่เขาให้ไปนะครับหากค่าบันเดตไป 4% นะถ้าเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานอยู่ที่ 96.5 นะครับก็จะได้ไป 11,741 บาทก็คือค่าบันเดตไป 4% นะครับก็หายไป 1,000 นะครับแต่สมมติว่าไม่ว่าท่านใดลูกค้าคนไหนนะครับ สมมติว่าราคาเราคิดว่าเอ๊ะมันได้น้อยไปหรือว่าไม่ยุติธรรมมาเช็คที่ร้านได้นะครับ จุดละ100บาทถ้าไม่ขายก็จุดละ100นะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะตรงกรอบพระตลับ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับจะเป็นหน้าวาดหรือเป็นทองคำเทหรือเปล่าครับนะจะมีราคาที่มาตรฐานให้อยู่นะครับ จากร้านเหมยลี่จิวเวลรี่หาดใหญ่นะครับขอบคุณครับ